สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอจะเป็นคอกลมแต่งระบายค่ะ แล้วก็มีกระดุมด้านหน้าสามารถถอดได้ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ ที่ใส่อยู่นะคะจะเป็นสีขาวแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสีขาวแขนศอกนะคะ สีดำแขนสั้นค่ะ สีดำแขนศอกค่ะ สีครีมแขนสั้นค่ะ และสีครีมแขนศอกนะคะ สีชมพูแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีชมพูแขนศอกค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ